ทุกๆคนเคยเห็นผลไม้หน้าตาแบบนี้ไหมคะ
หน้าตามันดูแปลกๆเนาะในประเทศไทยเหมือนไม่เคยเห็นเลย แต่มันเขียนว่าแก้วมังกรสีเหลืองนะคะ แล้วมันจะเหมือนแก้วมังกรในประเทศไทยหรือไม่ คุณแฟนอยากรู้รสชาติเลยสอยมาหนึ่งลูก พอได้มานางก็รีบหั่นให้ดูเลยค่ะ ด้วยความตื่นเต้นอยากรู้ว่าข้างในมันเหมือนแก้วมังกรไหม ดูดูการหั่นผลไม้ของนางคนอเมริกัน ว้าว หน้าตามันเหมือนแก้วมังกรบ้านเรานี่เองค่ะ แต่ว่าแค่สีแตกต่างกันค่ะแอนบอกว่ามันนำเข้าจากประเทศเอกวาดอร์ แก้วมังกรที่นำเข้าจากประเทศไทยก็มีแต่ราคาไม่สูงเท่าแก้วมังกรสีเหลืองนี้ นางบอกว่าหอมมาก นางซื้อมาทั้งสองแบบเลยค่ะ แต่อย่างละลูกเท่านั้นนะคะ ที่ประเทศของเขาแปลกเนาะซื้อผลไม้อย่างละลูก ถ้าเป็นประเทศไทยเนี่ยอย่างละโลสองโล ราคายังไม่เท่าเขาซื้อลูกเดียวเลยค่ะ นางลองชิมดูบอกว่าหวานหอม อร่อย คล้ายๆ แก้วมังกรในประเทศไทย เก็บใส่กล่องแล้วเอาไว้กินอีกหลายๆ มื้อจ้า